จะหลุดจะรั่วก็รั้วของชาติครับ
เออ ผ่าน ไม่ฝากคนถึงที่บ้าน ไม่ คิดถึงบ้านไหม ไม่
ไม่ครับ
คิดถึงเมียครับ
เกิดเป็นชายชาติไทยอยู่บนพื้นดินไทย
บอกคิดถึงเมีย เออ
ถึงแม่ครับ
รับหน้าที่ลูกผู้ชาย
คิดถึงแม่ครับ
อืม
เข้าสู่รั้วทหารจากพลเรือนต้องจับปืนใส่ชุดลายพรางฝึกหนัก
คิดถึงแม่ครับ คิดถึงบ้านครับ
ถึงแม่ครับ
หน้าดำทุกวัน สอนให้มีระเบียบวินัย
เหมือนไม่ไหว สบายดีไหม
ซ้ายหันขวาหันท่องเอาไว้ในใจ
คิดถึงจอยกับลุงครับ แม่ออกจากโรงพยาบาลยังครับ
ชีวิตลูกผู้ช
เออ
คิดถึงยายครับ
าย
ถึงแม่ครับ
อย่าไปกล
มองหน่อยมองกล้องหน่อย
ั
มองกล้องหน่อย
ว
หามหลับแล้ว
เป็นพล
พี่
ทหารรับใช้ชาติ2 ปีขอทำดีเพื่อประเทศไทย
ไหวไหมเนี่ย
ถึงแม่ครับ
ไม่มีอะไร
เปิดแมสก็ได้นะ
ที่เราทำไม่ได้เพราะเราคือชายชาติทห
เป็นห่วงคนทางบ้านครับ
ไม่รู้จะพูดอะไร
าร จะปกป้องแผ่นดิน
อันนี้คนเข้ามาดูเขาก็จะดูนะดูเรา
ควานทองคืนบ้าน
ญาติเราก็มาเห็นเรานะ
ด้วยเกียรติทหาร
ทำหน้างง
พร้อมยอมพล
เอาฝากอะไรไหม
พ่อแม่ครับ
ี
ถึงแม่ครับ ถึงตายายครับ สู้ครับ
เออ
ถึงพ่อถึงแม่ครับถึงบ้านครับถึงบ้านครับถึงวงเล่าครับครอบครัวครับ
วงเล่า พูดไหน
ถึงแม่ครับ
พูดเขมรก็ได้นะ
สู้ครับ ถึงบ้านครับ
ถึงครอบครัวกอดแฟนครับ
เออ
เกิดเป็นชายชาติไทยอยู่บนพื้นดินไทยรับหน้าที่ลูกผู้ชายเข้าสู่รั้วทหารจากพลเรือน
ข้างหลัง ถึงแฟน
ต้องจับปืนใส่ชุดลายพรางฝึกหนักหน้าดำทุกวัน
ทุกคนสบายดีไหม
สอนให้มีระเบียบวินัย
เหนื่อยไหม เหนื่อยอะไรทำอะไรได้ยัง
ซ้ายหันขวาหัน
นั่งในห้องอบรมทั้งวันเหนื่อยได้ยังนี่
ท่องเอาไว้ในใจ